สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วนะคะ วันนี้นะคะแก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี ที่หลายๆคนนะคะต้องตามหาแน่นอนนะคะ นั่นก็คือเจ้า Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็แก้วก็หยิบมารีวิวปุ๊บปั๊บเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ ได้เห็นก่อนใครเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเจ้าคันนี้กันดีกว่าว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็เป็นเส้นแนวนอน สาม ชั้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้นะคะมาในสีขาวอวบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมากๆนะคะ หรูหราลงตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับครอบครัวนะคะที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ไว้ใช้งานนะคะ ในชีวิตประจำวัน คันนี้แก้วบอกเลยว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กไปถือว่าเป็นขนาดพอดีมากๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ และ พิเศษไปกว่านั้นก็คือคันนี้นะคะเป็นยางมิชลินยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะ บอกเลยว่าดอกยางนะคะ แล้วก็สภาพยางเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ มาดูด้านข้างคันนี้กันบ้างนะคะ กระจกนะคะ ขอบกระจกเขาตัดโครเมียมมาเสริมความสวยงามนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ด้านบนคันนี้นะคะ เสริมหล่อมากับครีบฉลามนะคะ shark fin นั่นเองค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นรูปทรงแนวตั้งแนวยาวแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับเจ้า CR-V เลย ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ และขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกนะคะ เวลาถอยรถเข้าจอดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายของเขากันบ้างนะคะ ด้านในแก้วบอกเลยว่า มีพื้นที่ support ในการเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะมีถาดรองมาให้เรียบร้อยแล้ว และเบาะแถวที่สองนะคะ สามารถพับลงไปได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญวิธีการพับของเขานะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรานะคะ มีมือจับอยู่ด้านข้างนั่นเองค่ะ เราก็แค่ ดึงสลักนะคะ เขาก็จะพับให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ สามารถนะคะพับได้ทั้งสองเบาะเลยนะคะ เบาะของเขาจะเป็นอัตราส่วนการพับแบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ ที่แก้วชอบมากๆ แล้วก็อยากจะนำเสนอก็คือว่าเมื่อพับลงไปแล้วนะคะ เบาะของเขาเนี่ยจะระนาบเดียวกันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย แล้วก็เพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะมากๆ คือมันกว้างขวางมากๆจริงๆนะคะสำหรับเจ้า CR-V คันนี้ ถ้าใครที่ออกค้าขายนะคะ ตามตลาดนัดนะคะ หรือว่าออกบูธนะคะ จัดตั้งอะไรก็แล้วแต่คันนี้เนี่ยขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่เหมาะสำหรับการใช้งานหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ แก้วจะพาทุกคนไปดูฟังก์ชันด้านในกันว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องผู้โดยสารค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็คุมธีมโทนสีดำมาเลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลเขานะคะ ก็มาในสีดำแล้วก็มีการตัดสลับนะคะ สีเทาสวยงามแบบนี้มาเลยนะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะสำหรับเบาะผู้ขับขี่นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้แบบนี้เลยใช้งานได้ปกตินะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ แอบความสปอร์ตไว้นิดๆนะสำหรับ CR-V คันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้นะคะเป็นมาตรวัดนะคะ โชว์นะคะ แสดงผลการขับขี่ของเราเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมีหน้าจอ i m i d ค่ะ หรือว่าหน้าจอ Intelligent Multi Information Display นั่นเองค่ะ เขาก็จะแสดงผลการขับขี่มาให้เรานะคะ คันนี้นะคะสามารถเครื่องเล่นของเขาเนอะก็จะสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี เชื่อมต่อได้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ ครบครันเลย แล้วก็แอร์ของเขานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถกดปรับออโต้ได้เลยนะคะทุกคน ด้านล่างแอร์นะคะ ก็จะมาในเกียร์นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยช่อง power outlet นะคะ อยู่ที่คอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางของเราเหมือนจะมีอะไรหายไปใช่ไหมคะ เบรกมือของเขานะคะ จะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะคะ ข้างๆกับเบรกเท้านั่นเองค่ะสำหรับคอนโซลกลางก็จะดูมีช่องเก็บของเพิ่มมากขึ้นค่ะ สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ถึง สาม แก้วเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เขามีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับมีช่องเก็บของนะคะ ภายในก็จะสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ แล้วก็มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์มาให้เราเพิ่มค่ะ คันนี้นะคะที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ เขามีคู่มือนะคะมาให้ครบคันแล้วก็คันนี้เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ เอกสารทั้งหมดนะคะที่แก้วถืออยู่ก็คือมีเล่มโอนนะคะ ครบนะคะ แล้วก็มีกุญแจสำรองนะคะสำหรับ ซี อาร์ วี คันนี้นะคะมีมาให้ แล้วก็นี่เลยสมุดรับประกันค่ะ ก็จะเปิดให้ดูนะคะว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆ แล้วก็เข้าเช็คศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ทุกระยะเลย สามารถสบายใจได้เลย ถ้าใครกำลังสนใจคันนี้ และอยากจับจองเป็นเจ้าของค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าคันนี้นะคะมีโหมด Eco นะคะ โหมดประหยัดพลังงาน และเขายังมีโหมด Eco Assist ด้วยนะคะ คือระบบช่วยประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะสำหรับ Honda เนี่ยเขาใส่ฟังก์ชันมาให้ใน ซี อาร์ วี เลย มาตรฐานความปลอดภัยคันนี้ก็เยอะไม่แพ้กันค่ะ เขามาพร้อมกับ Airbag คู่หน้านะคะ แล้วก็ Airbag คู่ข้างเลย พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ มีมาให้ครบเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ายังมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ เข้ามาอีกด้วยนะคะ แล้วก็พละกำลังคันนี้นะคะ เครื่อง ไอ วี Tech เนอะแล้วก็พละกำลังสูงสุดถึง สองพัน ซีซี เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังเขามีสภาพสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ แก้วบอกเลยว่านั่งได้ สาม คนเลยนะคะ สบายๆ ถ้าตัวเล็กหน่อยนะคะ สี่ คนก็ยังเอาไหวอยู่เนาะเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะจะมีที่วางแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มาให้อีก สอง ช่องค่ะ ฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างของเขานะคะ เขาก็มี ไอโซฟิก มาให้นะคะ เป็นจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะที่สำคัญเขายังมีแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ เราสามารถปรับระดับแรงลมได้เองด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี รถครอบครัวที่ support ทุกการใช้งานมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเน้นย้ำกันนะคะ แก้วมีหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่อยากจะบอกก็คือคันนี้นะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ มีระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย แล้วก็ทำงานควบคู่ไปกับระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ นะคะ เพราะว่าพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power เนอะเขาช่วยในเรื่องการเข้าโค้งนะคะ ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มีกุญแจสำรองให้ครบเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี นะคะ ซี อาร์ วี คันนี้แก้วบอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆคนแน่นอนนะคะ ถ้าใครมองในกล้องนะคะ ไม่ถนัดอยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาในช่องทางของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe ช่องเรานะคะ แล้วแก้วจะมาอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่ให้ทุกคนชมก่อนใครเลยค่ะ วันนี้นะคะฝากไว้ด้วยมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ